ลูกหมากนะคะ ลูกหมากปีกนกล่างของรถตู้โตโยต้านะคะ ตัวนี้จะเป็น TOYOTA LH 112ตอง5แท้นะคะ ตัวนี้ตอง5ญี่ปุ่นค่ะงานเก่านะคะ สินค้าใหม่งานเก่า ตามนี้เลยนะคะ น็อตลูกหมากนะคะ วัดน็อตลูกหมากกันก่อน 16 มิลค่ะ แล้วก็ รูนะคะ รูใน 12 มิลนะคะ เท่ากัน แต่ว่าด้านบนนี่ 10 มิลนะคะ สองตัวนี้เท่ากันนะคะ 10 มิลเท่ากัน ตัวนี้ 12 มิลเท่ากันนะคะ ระยะห่างวัดแบบนี้เลยนะคะ 42 มิล ตัวนี้ก็ 52 มิลนะคะ